เอาลงไป เอาเท้าออกจากพี่เพชรสิลูก อ้าว มือพี่เพชรเหรอเนี่ย ตัวยังร้อนอยู่เลยลูก เพิ่งตื่น ปุ๊บปั๊บกับพี่เพชรเพิ่งตื่น
โอ้ เก็บตังค์ครับ
แม่ได้งีบไปนิดนึง นอนเฝ้า เพชรยังคงอ้วก อ้วกเทื่อหนึ่งกลางวัน ช่วงกลางวันอ้วกเทื่อหนึ่ง สำบายปานหยัง ผู้ลางคนเบิ่งดู บ่ได้สนใจเลยว่าขาสิอยู่ทางใด หัวสิอยู่ทางใด แขนสิอยู่ทางใด นี่ก็พาลูกพักผ่อนค่ะ เพราะว่าพี่เพชรนอนนานมาก เพราะเมื่อคืนนี้ได้นอนไม่เพียงพอ เมื่อคืนนี้เพชรหลับๆ ตื่นๆ นางก็เลยนอนนานหน่อย พี่เพชรดีขึ้นไหมลูก เพชรครับ เพชรเอ้ย อเล็กซ์ อักเซน
Ja.
Mår du bättre nu?
Ja, jag har lite vatten.
พอแล้วลูก เดี๋ยวค่อยกินอีกน้ำ กินแต่น้ำ กินหยังบ่ได้ กินได้แต่น้ำ นางเฮ็ดน้ำเกลือให้ แล้วก็เฮ็ดอันโค้ก เอาก๊าซออกให้ เฮ็ดโค้กแล้วก็เติมเกลือไปนิดนึงให้กินนำ บ่ต้องอ้วก เดี๋ยวพาเบิ่งการ์ตูน กระป๋องอ้วกก็เตรียมไว้ให้ข้างเตียง เพชร ถ้าจะอ้วกรีบบอกมาม่าเลยนะลูกนะ ได้ยินไหมลูก เพชรเอ้ย
Vadå?
ถ้าจะอ้วกนะบอกมาม่านะ
Okej.
ตานางยังลอยๆ อยู่นี่ คิงอุ่นๆ อยู่นี่ มีไข้นำ ไอ้ภูมิบ่รู้ว่าเป็นจั่งใดไปโรงเรียน แต่ว่าครูบ่โทรมาคือสิบ่เป็นหยังดอกค่ะ คือสิผ่านอยู่ อันผู้นี้ก็ถึงจะอ้วก จะถ่ายท้องก็ความมึนนี่ก็ยังบ่มีทางลด บ่ลดเลย ยังเหมือนเดิม ยังดี๊ด๊าหลั่นล้าตามสไตล์เฮียปั๊บเหมือนเดิม นั่นน่ะ อันเบิ่งนี่บ่ให้อ้ายได้เบิ่งนำเด้ หน้านี่ ขวางเข้าไปหมดเลย ปั๊บ พี่เพชรมองไม่เห็นหนู หนูไม่ต้องถือไป ไฮ ถ้างั้นแม่ปิดนะไม่ต้องมีใครดูเลยนะ เบิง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 
เออ เออ
แล้วไปตีอะไรพี่เพชรเขาเล่า เก่งคักได้นี่น่ะโตน้อยก็เขานี่รังแกหมู่ได้เพิ่นนี่อ่ะ เดี๋ยวจะได้โดนสักวันอยู่นะ ปั๊บนะเดี๋ยวจะโดน ทำโทษสักวันหนึ่งอยู่นะ ได้เข่ามุมสักชั่วโมงหนึ่งนะ เดี๋ยวแม่ปูก็สิรายงานเรื่อยๆอะค่ะอาการของเด็กน้อย ตอนนี้ก็ทรงๆอยู่ ยังไม่สุดเท่าไหร่แต่ก็ทรงๆอยู่ ก็ให้พักผ่อนเต็มที่แล้วก็ระวังเรื่อง
Alexis, jag ser ingenting, jag ser ingenting.
ความสะอาดเพิ่มขึ้นเป็นหลาย เท่าเลย
Alex, jag ser ingenting. Aj, Alexis!
ทุกอย่างต้องคลีนต้องต้มแอลกอฮอล์บอกเงื่อนนี่ปันกินโรงพยาบาลเหรอ กินแอลกอฮอล์ฟุ้งเลย เออขยับมานอนตรงนี้ลูกนั่นพอพี่เขาขยับมานอน ก็ตัวเองได้อยู่ตรงนี้แล้วตัวเองก็ไม่อยู่ดีๆ ก็กวนเขาพอเขาขยับมาอยู่ตรงนี้ก็เอาละไหน ใคร ใครให้ตีพี่ อย่างนี้แม่ไม่เอานะไม่ชอบนะ งั้นก็ไม่ต้องดูกันเลยนะ รังแกเขา อายาบายา